มะเร็งเต้านมเป็นโรคมะเร็งในผู้หญิงที่พบมากเป็นอันดับหนึ่ง โดยที่ยังไม่ทราบสาเหตุในการเกิดโรคที่แท้จริง
ผู้หญิงไทยป่วยเป็นมะเร็งเต้านมรายใหม่ประมาณ 20,000 คนต่อปี หรือ 55 คนต่อวัน
ฉะนั้นผู้หญิงทุกคนมีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งเต้านมได้เท่าๆกันค่ะ
ในปี 2559 เนี่ยเป็นช่วงต้นปีที่มีงานละครเยอะมาก วันหนึ่งก็รู้สึกว่า เราเนี่ยเจอก้อนเล็กๆอยู่ใต้รักแร้ข้างซ้ายเนี่ยค่ะ มันรู้สึกว่าเอ๊ะเวลาเรากดแล้วมันไม่เจ็บ ซึ่งมันคงไม่ใช่ปกติแล้ว ในช่วงเดือนมีนาก็คิดแล้วว่าเอ๊ะเราจะต้องมาตรวจแล้วล่ะ ลองไปตรวจดู คิดถึงเลยว่าจะต้องมาที่ศูนย์ธัญรักษ์โรงพยาบาลศิริราช ซึ่งก็ประทับใจที่ได้รับการก่อตั้งจากสมเด็จย่านะคะ เพื่อช่วยเหลือผู้หญิง ซึ่งมีปัญหาทางด้านมะเร็งเต้านมค่ะ ก็เจอกับน้องๆ ซึ่งเป็นประชาสัมพันธ์อยู่ที่เคาน์เตอร์ เขาก็แนะนำพี่ดีมากๆเลยนะคะ พาไปจุดนั้นจุดนี้แล้วก็พูดให้กำลังใจ ยิ่งพอเราได้ผลออกมาว่าเราเจอก้อนเนื้อที่ไม่พึงประสงค์เนี่ยเขาเป็นห่วงเป็นใยเรามากเลยนะคะเขากังวลแทนเราเลยก็จะติดต่อหมอให้เลยนะ เรามาคนเดียวเนี่ยถ้าเราไม่มีใครพูดกับเราอย่างเงี้ยเขาก็เฉยไปหมดเนี่ยเราคงแย่เลย ต้องขอบพระคุณน้องๆที่ศูนย์ธัญรักษ์อย่างมากทีเดียวนะคะ วันที่ 7 เมษายน 2559 นั้นพี่ก้อยจำได้ดีว่าเป็นวันที่ผ่าตัดนะคะ เข้าห้องผ่าตัดตามปกติ แล้วก็ฟื้นมาตอนบ่ายๆ เป็นการผ่าตัดเล็กน้อยที่ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่อะค่ะ พอพักรักษาตัวอยู่ประมาณสักเดือนกว่าๆแผลหายแล้ว เราก็เริ่มคีโมกันเลยค่ะ หลังจากคีโมเสร็จเดือนกว่าๆเราก็จะเริ่มฉายรังสีค่ะ รู้สึกเหนื่อยเล็กน้อยจากการถ่ายรังสีเพราะว่าต้องเป็นทุกวัน อันนั้นไม่มีปัญหาอะไร แต่ทำให้เรารู้สึกสบายใจว่าเราได้ทำการรักษาออกไปจนมันเกลี้ยงแล้ว แล้วก็ปลอดภัยแล้ว พี่ๆน้องๆ เพื่อนๆ ถ้าหากว่ามีปัญหาแบบพี่ก้อยเนี่ยก็ขอให้มาได้เลย ถ้าเราตรวจเจอได้เร็วนะคะ หรือเป็นก้อนเล็กๆเนี่ยเมื่อเริ่มการผ่าตัดเนี่ยก็จะไม่ต้องผ่าตัดออกไปทั้งเต้านมเลยหน้าอกก็ยังเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณยิ่งมาเร็วนะคะ ก็จะยิ่งเซฟตัวเองอะค่ะ สิ่งที่จะป้องกันมะเร็งเต้านมได้ดีที่สุดนั้น พี่ก้อยจะขอบอกว่าเราจะต้องรู้ให้เร็วที่สุดเลยค่ะ ถ้าหากว่าเรารู้ได้เร็วเมื่อไหร่ทำการรักษาเร็วเมื่อไหร่ คือเราจะพ้นจากอันตรายของมะเร็งเต้านมนะคะ